สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท็อปด้วยในรายการคนมีองค์วันนี้เสนอตอน
คนมีองค์ ไม่มีร่างทรงคนไหนที่ไม่โดนบททดสอบนะ ติดต่อนะครับ ตรวจองค์ตรวจเทพนะ ดูดวงกันได้ครับ ที่ดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่ Facebook สวัสดีครับโอ้สิริกรอภิรัตน์ครับ
พบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท็อป
Facebook โอ้สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 061 992 2645 0925929261 ID รายโอสิริ15และผมครับ Facebook ครับ อาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยมเบอร์โทร 0849266658 ID ราย AJTOP16 ครับนะ ก็มาทำรายการในรอบนี้ก็เพราะว่ามีหลายๆคนบอกว่าทำไมผมต้องทรงด้วยทำไมผมต้องทรงทั้งๆที่ว่าผมไม่มีความรู้อะไรไม่มีความสามารถอะไรใช่ถูกต้องนะถ้าไม่รับจะยิ่งหนักกว่า ถ้ารับก็ยังมีผลดี บางคนน่ะโดนทดสอบแล้วถึงกับหมดตัว บางคนถึงกับมีหนี้มีสินมากมาย แต่ก็ไม่ฟังนะไม่ฟังผม ผมไม่พยายามแก้ทางให้ เขาก็ไม่ค่อยฟังผม เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าเขามีอัตตาคือเขาก็เชื่อว่าการปฏิบัติธรรมเนี่ย
อะไรเหรอแก้อะไรเหรอ
สามารถ คือบางคนเนี่ยเขาหมดตัวแล้วเขาเหมือนกับว่าเราเนี่ยให้เขารับขันเพื่อแก้ทาง แต่ว่าเขาไม่เชื่อ หลายๆคนที่หมดตัวหลายๆคนที่ไม่มีเงินกินเงินใช้ ก็มาถามเราว่าทำไมต้องโดนบททดสอบหนักขนาดนี้ บางคนบอกว่าแล้วเราจะไปช่วยคนยังไง ก็คุณก็ต้องเรียนรู้สิครับ บางคนเนี่ยเขาก็ไม่เรียนรู้เขาไม่สนใจเลยก็มี บางทีผมก็ทำใจนะว่าการสอนคนเป็นสิ่งที่ยากยิ่ง แต่ยิ่งยากยิ่งกว่าคือการจะทำให้คนยอมรับในการเป็นตัวของตัวเองตรงนั้นคือองค์มีองค์เทพโดยตรงหลายครั้งหลายหนที่เราต้องมานั่งตรวจองค์ตรวจเทพให้คนแล้วสุดท้ายคนนั้นก็ไม่ยอมรับในองค์เทพก็หมายถึงว่าไม่ยอมรับขันไม่ยอมรับอะไรเสร็จแล้วบอกบ่นว่าหมดตัวหมดตัวพัฒนาตัวเองไม่ได้อีกเลยนะเหมือนโดนกดไว้อะผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะบางทีเราพยายามแก้ไขให้เขาบางทีเขาก็ไม่รับฟังเรา
อืม
มันมีหลายเรื่อง
มันอยู่ที่บุญวาสนาของร่างนั้นด้วยแหละ
บางทีฟังคนอื่นมามากสุดท้ายตัวเองก็ไม่เจริญก้าวหน้าก็มีเยอะแยะไปนะ
บางทีคนในครอบครัวเป็นห่วงค่ะแล้วยิ่งเป็นพ่อแม่นะยิ่งขาดลำบากเลยอ่ะ
เอาละ
อืม
เดี๋ยวเราจะบูชาเทพแล้วค่อยเล่าให้อาจารย์โอเล่าเรื่อง
นะ
อาจารย์โอท่องไปเลยนะโม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอ้าว
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โอมพระพรหมาปฏิภาหายะทุติยัมปิพระพรหมาปฏิภาหายะตติยัมปิพระพรหมาปฏิภาหายะ อิติสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะปัทวีคงคาพระพรหมหาเทวาคมามิหังพรหมาจิตตังปิยังมามานาชาริตินามาพาทา เมกาโมปิโยเทวมนุสสานังปิโยพรหมานมุตตมังปิโยนาคาสุปันนานังปินินทริยังนามามิหัง โอมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราโภ ทุติยัมปินะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราโภ ตาติยัมปินะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราโภ โอมสีคเนสายนามหังโอมสีคเนสายนามหังโอมสีคเนสายนามหาโอมพระประโคนทัพมุนีเทวานโมพุทธายะทุติยัมปิ
พระประโคนทัพมุนีเทวานโมพุทธายะ
ตาติยัมปิพระประโคนทัพมุนีเทว
านโมพุทธายะ
อ่ะ ถามว่าหลายๆครั้งหลายๆหนที่มันปัญหามันเกิดก็คือมันมีร่างทรงเนี่ยมาตรวจองค์ตรวจเทพกับเราเสร็จเนี่ย เขาก็เหมือนกับว่ากำลังใจไม่เต็มถามว่าโดนบททดสอบยังไง ถ้าบารมีเต็มเนี่ยเขาก็จะยอมรับการลงทรงหรือการมีองค์โดยธรรมชาติเลยแต่ว่าถ้าการแบบว่าเขาไม่ยอมรับคอยบ่ายคอยเบี่ยงแล้วก็ไม่ยอมรับไปเรื่อยๆเรื่อยๆสุดท้ายแล้วเขาก็ไม่เหลืออะไร ผมเห็นมาเยอะนะบางคนเนี่ยที่มีแต่ว่าไม่ยอมรับเนี่ยแล้วสุดท้ายอาการมันก็คือมันออกอาการเหมือนกับเพ้อเพ้อเนี่ยมันเหมือนกับว่าอาการมันออกแบบแนวเพ้อเจ้อออกแนวว่าไม่เราเนี่ยไม่สามารถที่จะแก้ไขให้ได้เพราะหนึ่งจิตคนนั้นน่ะไม่สมประสงค์ไม่สมประสงค์นี่หมายถึงว่าจิตเขาไม่สามารถที่จะเปิดญาณบารมีได้และไม่สามารถที่จะเข้าใจเรื่องราวของญาณบารมีได้เลย
อืม
บางทีเนี่ย ถึงเราจะเคี่ยวกรำเขายังไงก็ตามนะแบบเคี่ยวเขาในที่นี้ก็พยายามดันให้เขาขึ้นมาช่วยคนอย่างเงี้ยเขาก็ไม่เอาก็มีหลายๆคนที่แบบว่าถึงแม้จะมีความรู้มีอะไรก็ตามบางทีเราจะยัดเยียดวิชาการเพื่อจะให้ไปช่วยคนเขาก็ไม่เอาก็มีเยอะนะ
อืม
อันนี้เราต้องทำใจถามว่าทำใจเพื่ออะไร
บางคนก็แบบว่าเป็นครูด้วยโอ้โห
อืม อืม
เอออยากจะมีวิชาไปช่วยคนก็จะเอา
อืม
เอาแต่สิ่งที่ตัวเองชอบแต่ว่า คือวิชาการอะไรอย่างเงี้ย อะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์หอมนะ
คือต้องฟังนะว่ามันต้องมีฐานวิชามาก่อนแล้วถึงจะขึ้นมาวิชาชั้นสูงได้เหมือนคุณจะทำเบเกอรี่คุณก็ต้องมีเครื่องอบเบเกอรี่ถ้าคุณ
อืม
ทำขึ้นมาโดยที่ว่าคุณไม่มีเครื่องอบมัน
จะใช้เตาไมโครเวฟได้ไหม
คุณ ก็สุดแล้วแต่จะเตานึ่งเตาหุงเตาอะไรก็ตาม
ไม่อันนี้พูดคือตัวยกตัวอย่างการขัด ไอ้นี่ขึ้นมาไง
ก็แล้วแต่
ก็คือว่าต้องมีเบเกอรี่อะแต่จะไปเอาเตาไมโครเวฟที่บ้านอะไรเงี้ย
ก็สุดแล้วแต่
อืม
นะ
ไม่มัน
ถ้า ให้อาจารย์โอพูดอะ
ไม่ได้สิไม่ได้
ให้อาจารย์โอพูดอะ
ไม่รู้นึกไม่ออกอะค่ะ
ผมอะไม่อยากพูดมากครับพูดมากในที่นี้ก็คือว่าบางคนเนี่ยเข้ามาเราเนี่ย <coughs> เข้ามาหาเราเนี่ยก็เพื่อจะให้เราขัดเราเกลาอยากจะรู้หนทางที่จะทำให้เราที่ทุกคนเจริญก้าวหน้าแต่ทุกคนก็ไม่เปิดใจ
อ๋อใครทักมาปาล์มทักมาสวัสดีค่ะอาจารย์ทั้งสองท่านนะคะ
สวัสดีนะครับนะก็คือว่า
ค่ะ
อยากจะให้เราขัดเราเกลาอยากจะให้เราสร้างสรรสร้างให้เป็นคนที่เก่งมีความสามารถ
จริงๆอ่ะถ้าลูกศิษย์คนไหนเข้าหาอาจารย์มาทักมาถามบ่อยๆนั่นแหละคือได้เปรียบแต่ว่าลูกศิษย์ที่แบบอยากได้อยากรู้อยากอะไรแต่ไม่กล้าทักอาจารย์บอกเกรงใจอาจารย์เนี่ยอาจารย์ก็โอ้ไม่รู้จะไปทักยังไงคืออยู่ๆจะให้อาจารย์ไปทักมาถามว่าเป็นยังไงบ้างคะให้อาจารย์สอนอะไรหนูไหมอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ฮะ
อืม
เออจริงไหม แล้วสำหรับอะไรนะบททดสอบเหรอคะอาจารย์ท็อป
บททดสอบส่วนมากบททดสอบก็คือกำลังใจพอไหมกล้าทำไหมอย่างเช่นไลฟ์สดเนี่ยเป็นของง่ายๆเป็นของที่ทุกคนนะมีอยู่แล้วในมือถือสามารถที่จะออกมาก็ได้บางคนก็เอาไปเล่นบางคนก็ทำ มาไอ้นี่ไลฟ์สดนั่งกินอาหารเล่นไปเรื่อยบางคนก็แบบนั่งคุยเล่นมาคุยกันหน่อยอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นโดยที่ว่าจะสร้างให้มันสรรสร้างให้มันมีประโยชน์มันก็ทำได้มากกว่านี้แต่มันเหมือนว่าเราดึงศักยภาพออกมาได้มากกว่านี้แต่เราไม่ทำในเมื่อเราไม่ทำแล้วใครจะทำไม่มีใครทำไม่มีใครช่วยเพราะอะไรเพราะว่าตัวเราเท่านั้นเป็นผู้ชี้ชะตาและกำหนดตัวเองในอนาคต
อืม
ถามว่าถ้าวันนี้เราไม่ทำพรุ่งนี้เราไม่ทำวันต่อไปเราไม่ทำแล้วตอนเราอายุมากๆจะมีสิ่งใดที่เราจะจำเป็นบทเรียนจดจำเราไม่มีถามว่าที่ผมท
มันเป็นผลงานให้คนให้โลกจำ
ำผลงานทุกวันเนี่ย ผมบอกไว้ด้วยว่ามันไม่ได้มาโดยง่ายผมใช้เวลา ปลุกปั้มแล้วก็ฝึกฝนตัวเองอะตรงนั้นอะมาหลายปีอาจารย์โอก็เห็นกับตาว่าฝึกฝนมาหลายปีถาม
อืม อาจารย์ท็อปสวดมนต์ตลอดเลยอะทุกวันเลยจนแบบอาจารย์โอคิดว่า เอกลักษณ์ของอาจารย์ท็อปคือการสวดมนต์นั่งนับประคำแล้วล่ะอืม
คือ
ทุกวันจริงๆนะคะ
ผม ต้องทำทุกวันไม่ทำไม่ได้ไม่ทำไม่ได้เพราะทำไมเพราะว่าเราอยู่ในทางของการตรวจองค์ตรวจเทพอย่างเงี้ยอยู่ในทางของรายการคนมีองค์เงี้ย
คือตั้งแต่แปลกใจว่าเอ๊ะทำไมคนนี้คือติดประคำแล้วแบบว่านั่งเฉยๆไม่ได้ต้องเอาประคำมานั่งสวดมนต์ตั้งแต่ตอนท็อปอยู่ร้านที่พระอาทิตย์ละเสร็จแล้วอาจารย์โอก็ไปเยี่ยมไปหาอะไรเงี้ยเสร็จแล้วพอมาทุกวันเนี้ยอยู่ที่เนี่ยที่บ้านอาจารย์โออ่ะแล้วอาจารย์ท็อปก็นั่งแบบสวดมนต์บทเดิมทุกวันแล้วก็สวดเป็นแบบครึ่งชั่วโมงเป็นชั่วโมงอะไรเงี้ยบางทีอาจารย์โอก็แบบ เออถ้าวันไหนไม่สวดมันคงแปลกเนอะ
มันไม่ใช่หรอกมันเป็นการเดินทางของจิตวิญญาณนับตั้งแต่วันแรก
อืม อืม
อย่างนับตั้งแต่วันแรกของคนที่ฝึกสมาธิอ่ะทุกคนมีการเดินทางของจิตวิญญาณเพราะอะไรรู้ไหมมันเป็นการซ้อมว่าถ้าเราตายแล้วเราจะไปอุบัติในที่ใดถ้าเราไปแบบไม่มีฐานไม่มีความรู้ไม่มีอะไรเลยอ่ะแบบถ้าเราเกิดดีๆเราขณะที่เราใกล้ตายเนี่ยเรามีความอยากสวดมนต์และนึกถึงพระพุทธเจ้าอย่างเงี้ยเราก็จะมีพุทธธรรมสังฆะเป็นที่พึ่ง
แล้วเราจะไปไหนคะ
นะ เราไปถึงซึ่งพระนิพพานได้ทันทีเลย เข้าได้เลยถ้ามั่นใจนะในบารมีพุทธเจ้าเต็มร้อยเนี่ย
อืม อ่า ค่ะ
เขาเรียกว่าศรัทธาจริตเป็นอารมณ์แบบคล้ายๆของพวกสุทาวาสห้าเป็นหนึ่งในดินแดนของอารมณ์สุทาวาสห้า
ดินแดนพรหมใช่ไหม
เป็นดินแดนพรหมชั้นสุดท้ายถ้าห้าชั้นสุดท้ายมีศรัทธาจริตแก่กล้าความเชื่อจริตแก่กล้าแล้วก็สวดภาวนาแก่กล้าแล้วมีสิ่งสุดท้ายคือต้องเชื่อในพุทธเจ้าเต็มร้อยแล้วถึงจะเข้านิพพานได้ทันที
อืม อืม
คือของพวกนี้ถ้าเราไม่สะสมไว้คือมีสิ่งหนึ่งที่ผมเกิดมาแล้วผมไม่อยากให้เสียเวลาเปล่าคือไม่อยากตายอีก มันมีอารมณ์อย่างนั้นมันมีอารมณ์ว่าเราไม่อยากตายอีกแล้วมันมีอารมณ์อย่างนั้น
ตั้งแต่อายุ 13ใช่ไหมตอนนั้นอะคือมีอารมณ์นี้ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วก็พอมีคนแนะนำปุ๊บเธอก็ไปริ้วเลยแล้วก็สวดมนต์ฝึกจิตทุกวันเลยนะคะจนอายุ39 แล้วเนี่ย
คือ ถามว่าทำไมเราซ้ำอยู่บทเดิม
เอ๊ะอายุ39เดือนหน้าจะวันเกิดอาจารย์ท็อปแล้ว
เดี๋ยวค่อยว่ากันก็คือว่า ชีวิตคนเนี่ย มันเดินทางเข้าไปสู่ความตายทุกวัน
อืม
ถ้า ไม่สวดไม่ภาวนาไม่ฝึกฝนตัวเองมันก็เหมือนกับเราเนี่ยละทิ้ง
เสียเวลาเปล่าด้วยไหมอืม
เสียเวลาเปล่าเพราะว่า ชาติหนึ่งแต่ละชาติมาสะสมมาจนมาเจอพุทธเจ้านะการเจอพุทธเจ้าไม่ใช่เรื่องง่ายนะและการเกิดเป็นคนก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะการเกิดเป็นสัตว์ยังมีมากกว่าคน
อืมอืมใช่ แล้วอาจารย์ท็อปได้เกิดเป็นชายด้วย
มันสมบูรณ์นะเพราะว่าเพศชายเนี่ย ญาณสุดมสมบูรณ์เขาเรียกว่าถ้าเกิดว่าฝึกญาณสมาธิญาณวิถีเนี่ย
อืม อืม
ก็จะอุดมสมบูรณ์เร็วมากเพราะฉะนั้นน่ะ มันจึงเป็นเหตุแห่งการอุบัติเพราะฉะนั้นน่ะแล้วอุบัติมาผมอุบัติขึ้นมาในโลกเนี่ยหนึ่งมาช่วยพวกร่างทรงองค์เทพแล้วก็พวกคนที่เขาสับสนไม่เข้าใจตัวเองสอง หน้าที่ก็คือว่ามีหน้าที่ภาวนาเพื่อตามหาสิ่งที่ตัวเองอยากจะไปก็คือว่าไม่อยากเกิดอ่ะมันรู้สึกไม่อยากเกิดเพราะว่าการเกิดมันเป็นทุกข์ถามว่าเพราะอะไรเพราะเดี๋ยวมาเป็นโรคภัยไข้เจ็บต้องมาหาเงินต้องมารักษาตัวเอง ต้องมาหาเงินต้องมารักษาตัวเองรักษาร่างกายนะ
รักษาร่างกาย ที่มันมีแต่ขี้ใช่ไหม
ใช่มีแต่ขี้กับไส้
อืม
คือบางคนเนี่ย บางคนถึงเราจะพูดกับเขาพยายามพูดกับเขาว่า นะ บางทีเนี่ยผมเนี่ย พยายามจะเปิดร่างให้กับคุณนะพยายามที่จะช่วยคุณนะบางคนนะก็เหมือนกับผมมาส่งไฟลงไปให้เขาแล้วแต่เขาไม่รับหรอกส่วนใหญ่เขาเหมือนกับอย่างว่าอยากจะไฟฟ้าอยู่ในที่มืดอยู่อย่างนั้นนะไฟฟ้าในที่มืดก็เหมือนกับว่า ถึงเวลารับขันแล้วนะควรจะรับได้แล้วก็ฟังคนอื่นมากก็คือการรับขันมันเป็นสิ่งที่ผิดสิ่งที่ไม่ถูกการรับขันผีเป็นสัญญาของผีอะไรเงี้ย ยังไงเราก็เป็นผีแน่นอน ไม่ต้องเอามากหรอกคุณมองไปเถอะมีคนตายทุกวัน ยังไงก็เป็นผีแน่นอนอยู่แล้วแต่ก่อนจะเป็นผีอ่ะขอเป็นพวกเทพก่อนได้ไหมเพราะถ้าเป็นพวกเทพโอกาสที่คุณจะรอดจากนรกมีแน่นอน แต่ถ้าคุณไม่ได้เป็นพวกเขาอ่ะเขาจะมาช่วยคุณทำไมแต่ถ้าเกิดคุณเคยช่วยเขาตอนที่มีชีวิตอยู่หนึ่ง คุณช่วยเขาในการสื่อสารกับลูกหลานเขาในการปลอบประโลมลูกหลานเขาในการที่จะ คอยช่วยเหลือมนุษย์เนี่ย คอยช่วยเหลือเขานะพวกร่างทรงองค์เทพคนอื่นซึ่งที่เขาสับสนตัวเองไม่สามารถแก้ไขปัญหาให้ตัวเองได้เนี่ย มันเป็นสิ่งดีขนาดไหนไม่มีใครเข้าใจหรอกผมบอกให้อย่างเดียวนะการที่จะเป็นคนมีองค์เนี่ยหนึ่งต้องสั่งสมบารมีมาสองต้องมีบารมีพร้อมสามต้องมีความสมบูรณ์ในจิต
อืม
ไม่งั้นก็ทำไม่ได้มันมีหลายๆอย่างเป็นส่วนประกอบอย่างคนเราเนี่ยจะเก่งหนึ่งคนเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเก่งตั้งแต่เกิดแต่ว่าต้องเก่งด้วยการฝึกฝนด้วยตัวเองสองพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาพัฒนานี่คือสวดมนต์หรือนั่งสมาธิก็ทำไปเถอะเพราะสุดท้ายแล้วอ่ะเขาบอกแล้วไงก็เหมือนกับคนเราเนี่ยจะเก็บทองไว้ก็ต้องไปร่อนทองทุกวัน จะเก็บอะไรเอาไว้ก็ต้องไปร่อนสิ่งนั้นทุกวันถามว่าร่อนไปเพื่ออะไรร่อนไปเพื่อให้มีบารมีถามว่าการสร้างบารมีมันมีกี่แบบ ศีลสมาธิปัญญาศีลทานศีลสมาธิปัญญาแต่ถ้าว่าขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปก็ไม่สมบูรณ์ นะ
ทานศีลสมาธิปัญญา
ทานศีลสมาธิปัญญานะมันขาดไม่ได้ นะทานศีลสมาธิปัญญามันขาดไม่ได้สักอย่างหนึ่ง
ทานคือให้ทานศีลคือถือศีล
ทานอ่ะ
สมาธิ
ทานเป็นเหตุ
ทำสมาธิเราได้ปัญญา
ทานอ่ะเป็นเหตุแห่งความรวยศีลน่ะเป็นเหตุแห่งการเกิดเป็นมนุษย์เทพพรหมเทวดา นะเป็นเหตุแห่งการเกิดเป็นมนุษย์เทพพรหมเทวดาส่วนสมาธิเนี่ยเป็นการทรงมองความจริงว่าโลกว่านับแต่วันเด็กจนเรามาอายุขนาดเนี้ยนับวันอ่ะเราจะแก่ลงแก่ลงแก่ลงแล้วเราเห็นความจริง และปัญญาเนี่ยคือว่าเรามองน่ะมองตลอดเวลาว่าวันเวลาเนี่ยมันผ่านไปขณะที่ผ่านไปเนี่ยเราแก่ลงทุกวันทุกวันเนี่ย เราได้ทำอะไรให้กับตัวเองผมจึงนั่งสมาธิผมจึงสวดมนต์ทุกวันถามว่าสวดมนต์ทุกวันได้อะไรกลับมาผมรู้แค่ว่าเวลาผมตายผมได้แน่นอนคือสบายได้ความเป็นทิพย์แน่แต่คนน่ะไม่ค่อยเข้าใจหรอกคนมองว่าการสวดมนต์น่ะมันเป็นพื้นฐานอะไรนู่นไอ้นี่ไอ้นั่นแต่คนที่สวดยังดีกว่าไม่สวดแต่คนที่นั่งสมาธิก็ยังดีกว่าไม่นั่งสมาธิผลมันก็คือว่าใครเก็บสะสมอะไรเอาไว้ แบกไปได้เท่าไหร่คือคนเราเนี่ยมันแบกไปได้แค่สองอย่างความดีความชั่ว พอเราตายแล้วอ่ะความดีนั้นมันตัดสินเราทันทีคือตายจากร่างเนี่ย ตายหมายถึงอุบัติใหม่เกิดใหม่ทันทีนะยังไงก็เกิดใหม่ตายจากร่างนี้แต่ต้องเกิดใหม่ทันทีแต่จะเกิดที่ไหนอย่างไรนั้นคือการที่ตัวเองฝึกฝนตัวเองทุกวัน เพราะว่าเขาบอกแล้วว่าการทดสอบตัวเองเวลาที่ตายดีที่สุดก็คือช่วงที่ตายนั่นแหละถ้าตัวเองนึกถึงนิพพานก็ไปถึงนิพพานถ้าตัวเองนึกถึงพรหมก็ไปพรหมตัวเองนึกถึงเทวดาก็ไปเป็นเทวดาก็มีแค่นั้น คือหลายๆคนนะบอกว่าทำไมเราต้องมานั่งสมาธิทำไมต้องมาปฏิบัติธรรมทุกคนตั้งคำถามสิ่งเหล่านี้ตลอดเวลาแต่ทุกคนไม่เคยฝึกไงพอไม่ฝึกมันจะไม่ชินแต่ผมมาฝึกจนชินถามว่าทำไมผมสวดย้ำบทเดิมซ้ำซ้ำไปซ้ำมาซ้ำไปซ้ำมาเพราะหนึ่ง การสวดมนต์ไม่ว่าจะซ้ำหรือกระจายออกก็ตาม เป็นการนึกถึงพระพุทธพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์เป็นการนึกถึงองค์สามองค์สามเป็นการประกอบขึ้นมาแล้ว สี่ปฏิเสธการเกิดทุกชนิดห้ารักพระนิพพานเป็นอารมณ์หนึ่งนะเคารพพระรัตนตรัยสามด้วยใจจริงนะสองเนี่ยมีศีลห้าบริสุทธิ์ปกตินะปาณาติปาตาทินนาทานากาเมสุมิชามุสาวาทาสุราเมรยะอันนี้ต้องท่องอยู่แล้วจับพระไว้ในคอพระในคอเหมือนพระพุทธเจ้าเราก็นึกถึงท่านได้ตลอดเสร็จแล้วเนี่ย ก็เนี่ยสิ่งเหล่านี้ถ้าเราไม่ทำเราก็ไม่ได้แต่ถ้าเราทำเราก็ได้ผมบอกแค่นี้ว่า ใครทำคนนั้นได้อะเพราะว่าการจะเจอพระพุทธเจ้าเจอรูปทรงรูปลักษณ์อะไรก็ตามเหอะ ใครไปปามารูปลักษณ์ไม่ว่าจะเป็น1นิ้วกับพระนะ5นิ้วกับพระ10ศอกกับพระองค์รูปใหญ่กับพระโบสถ์กับพระนะเพราะฉะนั้นอ่ะถ้าช่วงนี้ยังเจออยู่อ่ะเก็บสะสมบารมีเหล่านี้ไปให้มากที่สุดแล้วสุดท้ายมันจะไปของมันเอง มันจะไปได้ดีเอง อย่างกฐินเนี่ยทำหลายๆกองก็เป็นมหาเศรษฐีในอนาคตใครจะว่าไงก็ช่างอ่ะเราก็ทำของเราไปเราก็ทำในแบบของเราเราชอบอะไรเราก็ทำไปเพราะว่าเราพาคนอื่นไปไม่ได้เราก็ต้องไปเองผมมีครั้งหนึ่งผมไปนั่งทำบุญอยู่ที่บ้านสายลม ยายทำไมยายมาคนเดียวฉันบอกว่าฉันจะไปนิพพาน แล้วลูกหลานยายเขาไม่ไปกันเหรอเขาไม่เอาหรอกทำไมเขาไม่เอาเขาบอกว่าเขายังติดโลกกันมากแล้วเขาไม่เอาปฏิบัติธรรมเพราะฉะนั้นอ่ะเขาก็จำเป็นจะต้องวนเวียนอยู่อย่างเงี้ยแต่ฉันจะไปนิพพานฉันจึงต้องมาบอกงี้ ก็บอกว่าแกมาแล้วก็บางคนเนี่ยเขาก็ทำงานอยู่พิษณุโลกนะอย่างเงี้ยพอเสาร์อาทิตย์เขาก็เข้ากรุงเทพมาทำบุญในบ้านสายลมหรือมาทำบุญอะไรเงี้ยผมก็เจอพวกเขาเขาก็บอกว่า จริงๆอ่ะไม่ต้องมันมาถึงเราก็มาฝึกกรรมฐานของเราเราก็ไปของเราเพราะสุดท้ายแล้วอ่ะเวลาตายอ่ะ อารมณ์ที่เราฝึกทุกวันอ่ะมันจะแยกย้ายจิตเราออกมันจะแยกย้ายจิตเราออกไปเองพ่อแม่พี่น้องญาติอะไรมันจะหายหมดเขาบอกว่าหายหมดสูญสลายหมดแต่สิ่งที่ติดตัวเราไปก็คือการปฏิบัติของเราอันนี้เป็นสิ่งที่เรียกว่าผมพยายามสอนพวกร่างทรงให้เขาทำแต่บางคนเขาก็บอกว่าเขานั่งสมาธิแล้วเขาฟังจาก คอมพิวเตอร์เขาฟังกองกรรมฐานอะไรเงี้ยผมก็บอกว่าถ้าจะให้ดีอ่ะไปเข้าห้องกรรมฐานมันก็ดีจะได้ฝึกฝนตัวเองอะไรเงี้ย แต่บางคนเขาก็ไม่เอาอะไรเงี้ยผมก็เฉยๆเพราะว่าเขาบอกแล้วว่าทุกคนมีเหตุแห่งการมาและมีเหตุแห่งการไปแค่นั้นเองนะแต่ผมอ่ะกะเลยว่าไปแล้วไม่กลับเพราะว่าไม่รู้จะกลับมาทำอะไรมันเหนื่อยมันเหนื่อยจริงๆนะถ้าคนที่รู้จะรู้ทันทีเลยบางทีเนี่ยเข้าห้องน้ำเนี่ยถ่ายท้องกลางคืนก็ยังเหนื่อย บางทีเป็นโรคเป็นภัยหายใจยังเหนื่อยโควิดอ่ะลองดูดิหายใจปอดอ่ะเป็นอะไรเนี่ยบางทีเราสอนสัจธรรมเขาบางทีสอนให้เขารับองค์รับเทพอย่างเงี้ยเขาก็ไม่เอาเพราะที่เขาไม่เอาเพราะอะไรรู้ไหมหนึ่งทิฏฐิอัตตาแล้วก็ความฟังคนอื่นมากนะจิตใจแปรเปลี่ยนง่ายมันก็เป็นอย่างนั้นแหละครับนะคนนะเขาเรียกมนุษย์ในโลกพอจิตใจแปรเปลี่ยนง่ายเสร็จไอ้ทางที่ดีก็ไปไม่ได้ในเมื่อไปไม่ได้ก็ไปทางอื่นไปแค่นั้นเองแยกย้ายจากอาจารย์ไปอาจารย์จะช่วยคนได้เท่าที่ช่วยแต่ถ้าช่วยเขาไม่ได้อาจารย์ก็ต้องไปของอาจารย์เองเพราะสุดท้ายแล้วอ่ะ คนที่ทำได้แน่นอน
ปาล์มเข้าใจแล้วค่ะเลิกกังขาทุกอย่างแล้วค่ะ
ใช่โดยท่านอาจารย์ปาล์มนะ
อืม <laughs>
อาจารย์ปาล์มยิปซีนะเอาละ ก็รายการในรอบนี้ท่านอาจารย์โอ้
นี่ตั้งชื่อให้ใหม่เลยนะเนี่ย
นะอ่ะอาจารย์โอมีอะไรจะพูดไหม
หมดคำถามค่ะ
เอาละครับนะสำหรับรายการของเราในรอบนี้ใครต้องการตรวจองค์ตรวจเทพกับท่านอาจารย์โอ
อาจารย์ท็อปด้วยแหละ
ก็ติดต่อได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID Line โอสิริ15
สนใจดูดวงอย่างละเอียดนะคะถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูนะหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดติดต่อ ID Line อ่ะ
Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยมเบอร์โทร 0849266658 ID Line AJTOP16 เอาละ ไปแล้วครับนะสำหรับรอบนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ